สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจระบบหัวใจสำคัญของคลินิกทันตกรรม นั่นคือ Screw Air Compressor หรือปั๊มลมแบบสกรูค่ะ ระบบลมอัดที่สะอาดและแห้งสนิท เป็นสิ่งจำเป็นมากในการขับเคลื่อนหัวกรอ และเป่าลมในช่องปากคนไข้ ดังนั้นการดูแลระบบนี้จึงเป็นหน้าที่สำคัญของเวรประจำวันค่ะ หน้าที่หลักของเวรดูแล คือการเปิดและปิดระบบให้ถูกต้อง โดยมี 3 อุปกรณ์หลักที่ต้องจัดการคือ Air Dryer เครื่องทำลมแห้ง พัดลมระบายอากาศ และ Air Compressor วิธีการใช้งานหน้าเครื่องเหมือนกันค่ะ คือปุ่มสีเขียวสำหรับเปิด และปุ่มสีแดงสำหรับปิด เมื่อเปิดแล้วหน้าจอจะขึ้นสถานะ Start ครับ นอกจากนี้อย่าลืมตรวจสอบ Air Valve หรือวาล์วลม โดยเฉพาะการลงปฏิบัติงานที่คลินิก 2 อาคารเวชกิจ ต้องเปิดวาล์วให้อยู่ในตำแหน่ง On เสมอค่ะ ทีนี้มาดูว่าทำไมเราถึงใช้เครื่องแบบนี้ เครื่องปั๊มลมแบบสกรู Screw Type มีประสิทธิภาพสูง จ่ายลมได้ต่อเนื่อง และแรงดันสูงกว่า 10 บาร์ แต่ลมที่ได้จากปั๊มเพียวๆ จะมีความชื้นปนมาค่ะ ระบบของเราจึงต้องส่งลมผ่าน Air Dryer เพื่อกำจัดน้ำและความชื้นออกไป ก่อนจะส่งผ่าน Air Filter หรือไส้กรองที่มีความละเอียดสูงมาก กรองได้ถึง 0.01 ไมครอน เพื่อให้มั่นใจว่าลมที่ส่งไปยังยูนิตทำฟันนั้น สะอาด แห้ง และปราศจากเชื้อโรคตามหลักการทำงานในผังระบบที่แสดงไว้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้นักศึกษาทุกคนศึกษาผังการทำงานให้เข้าใจ และปฏิบัติหน้าที่เวรดูแลอย่างเคร่งครัดครับ เพื่อให้คลินิกของเรามีลมคุณภาพดีใช้ตลอดการรักษาครับ ขอบคุณครับ